เราจะออกไปทุ่งนากันครับ ไป นี่ ทุ่งนาฮ๊อดดี้ แม่ฮัทเธอยุ้ยถามหาบอกว่าฮอดออกไปทุ่งนา บอกเพชรบ่ได้ เดี๋ยวมันสิยาก โอเค ไปทุ่งนากันครับ อ๋อ เดี๋ยวจับไมค์ก่อน นี่ ตอนนี้ฟ้าครึ้มเด้อครับพี่น้องเฮา ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เห็นบ่วะ นี่ เราจะออกไปทุ่งนากัน ระยะทางจากบ้านไปทุ่งนาก็สิประมาณ 3 โล 2-3 โลนะครับผม ไปกลับก็จะประมาณ 5 โลนี่แหละ 4-5 โลนี่แหละ ประมาณนี้แหละ เราจะไปกันนะครับ เดินทางด้วยรถไฟฟ้า มาหานะเธอ ไปครับ ถามว่าขับยากบ่ ขับบ่ยากเด้อครับพี่น้อง ให้เป็นการรีวิว โอ้ เสียงดัง เพราะหยังที่ผมสูบลมรถแก่นโพด เดี๋ยวเฮาไปฮอดนาเฮาสิได้ลดลมยางลงอีกเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันแข็งเกินไปเนาะ มันเฮ็ดให้รถมันกระโดด เดี๋ยวสิไปฮอดนาก่อนนะครับพี่น้อง เฮ็ดให้ลมยางแบบแข็งแฮง แข็งแล้วมันเฮ็ดให้รถกระโดดเนาะ โอ้ ตึกตักเลย ตึกตักเลย นี่ ทางจากบ้านไปนากะบ่ไกลปานใดนะครับพี่น้องครับ ชาร์จเต็ม 100 เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเทื่อนี่กะแล่นได้ประมาณจัก 40 กิโลนี่แหละพี่น้องครับ แล่นจาก 100 เปอร์เซ็นต์จนว่าเบิด รถบ่ไปเลยนี่ก็ประมาณนี้แหละครับ ประมาณ 35 โลซะไป เอา เผื่อไว้บ่ให้แบตเบิด ถ้าแล่นเอาแบตเบิดอีหลีก็สิประมาณจักนี่แหละ 40 โลนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละพี่น้องครับ เรามาใส่เกียร์เร็วกันนะครับผม นี่ พอดีสิพาพี่น้องไปเที่ยวนา อันนี้หนองป้องนะครับ นี่หนองป้อง นี่แหละครับ บ้านหนองหญ้าปล้องนะครับ อันนี้หนองป้องนะครับ นี่เป็นหนองบักใหญ่เลยพี่น้องครับ หนองใหญ่มากๆ เลย นี่ ที่จริงก็แล่นได้เร็วเลยครับพี่น้อง แล่นได้เร็วมากๆ เลยนะครับ แล่นได้ประมาณ 35 นะครับผม วิ่ง 35 กิโล 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เออ นี่เร็วเด้ นี่นะ ฟิว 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 เนาะ พอดีเฮาขับมือเดียว มันย้านมันแบบว่าอันตราย เฮาก็บ่แล่นเร็วคักนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่คนที่ใช้รถพวกหมู่นี้ต้องรู้จักก็คือ มันโค้งแฮงบ่ได้ เวลาจะโค้งจะเลี้ยวต้องเบรกนะครับผม ต้องใช้ความเร็วต่ำ นี่ โค้งแรงเลยมากๆ ไม่ได้นะครับ นี่เป็นทางตรงนะพี่น้องครับ ทางไปนา ทางตรงนะครับ นี่ ผมก็ขับ บิดจำเลยเด้นี่ บิดจำแล้ว ส่ำนี่ล่ะ บิดจำ รถไฟฟ้ามาหานะเธอ บิดจำแล้วนะครับผม จำแล้ว จำคันเร่งแล้ว มิดไมล์แล้วนี่ ได้แค่นี้แหละ ก็วิ่งบนถนนหมู่บ้านได้นะครับผม แต่ว่าถนนหลวง ถนนเส้นหลักเส้นใหญ่เลย ไม่ควรนะครับ อันนี้เป็นถนนเส้นหมู่บ้านนะครับเนาะ กับบ่มีรถนะครับ สามารถใช้ได้ แต่ว่าถ้าถนนเส้นใดที่มันเป็นถนนหลักเส้นใหญ่ก็บ่ควรจะเอาไปใช้นะครับ เพราะว่ามีข้อกฎหมายกำหนดนะครับผม แล้วก็มันเป็นอันตรายต่อเจ้าของแล้วก็ผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมพร้อมด้วยครับผม พอดีเต็มที่ก็มาแค่นี้นะครับผม มาแค่นี้แหละ ถ้าไปตลาดก็จะไปเส้นรองนะครับ ไปเส้นหมู่บ้านนะครับ ไปเส้นลัด ที่บ่อันตรายนะครับผม บ่แม่นว่าคิดตั้งแต่อันตรายเจ้าของเด้ อันตรายคนอื่นพร้อมนะครับผม เราต้องคิดเผื่อคนอื่นด้วยนะครับ <coughs> นี่ เห็นบ่ล่ะ โอ้โอ้ โอ้โอ้ ถนนก็บ่ดีบ่ดีพี่น้องครับ รถก็แฮงโดดมัน โอ้โอ้ มันสิไปทางใดล่ะ ซ้ายขวา นี่ อันนี้ถนนเส้นใหญ่เด้นี่ เส้นใหญ่ ถ้าตรงไปที่ผมกำลังมุ่งหน้าไปนี่ก็สิไปมหาวิทยาลัยนะครับ ข้างหลังน่ะเป็นโรงเบียร์อีสานกาฬสินธุ์มะเดี่ยวนะครับ นี่แหละ อยู่ใกล้กันส่ำนี่แหละ เมื่อคืนนี่ก็อยู่นำกันจนว่าค่ำจนว่าดึกเนาะ จั่งเมือ นี่ พอมาฮอดแค่นี้แล้ว ไม่มีรถนะครับผม ก็แม่นเข้านาฮอดดี้แล้วนะครับผม ทางเข้านา ทางเข้าไปทุ่งนาฮอดดี้นะครับ นี่ เฮาสิไปเส้นนี้นะครับ ปึ๊บ โอ้ ถนนฝนตกเมื่อคืนนี้นะครับผม รถไฟฟ้าจะเป็นยังไง ไปได้บ่ล่ะพี่น้อง ต้องเบาๆ ต้องเบาๆ ขออนุญาตเปลี่ยนเกียร์มาใส่เกียร์ 2 แล้วกันนะครับผม เกียร์ 3 มันสิแฮงโพด นี่ อันนี้รันกันยาวๆ จนว่าถึงนาเลยนะครับ จากบ้านมาจนฮอดนาเลย พี่น้องก็สิได้เห็นว่าทางไปนาฮอดดี้มันใช้เวลานี่ ในการถ่ายคลิป มันสิโดนส่ำใดเนาะ พี่น้องเบิ่งไปนำกันครับ ที่ได้ออกถนนเส้นใหญ่เลยเนี่ย เส้นนี้ก็ประมาณจักบ่ไกลนะครับ 200 เมตรเนาะ ก็แวะเข้านาแล้ว นี่แหละที่ฮอดมานา กับน้องปอมแปมแหน่ กับมะเดี่ยว น้องฟิล์ม ที่พากันมาไลฟ์สดอยู่นาก็อยู่ตรงนี้นะครับ สาเหตุที่มาไลฟ์อยู่พี้ก็คือ มันบ่รบกวนไทบ้านเนาะ หาเทื่อเฮาใส่เสียง เสียงดัง สิบ่รบกวนเพิ่น นี่ โอ้โห เบิ่งถนนติล่ะพี่น้องข้างหลัง ถนนหมู่บ้าน เอ้ย ถนนทุ่งนา <laughs> ถนนทุ่งนาเนาะครับ ข้างวัดเด้นี่พี่น้อง กำแพงวัดเด้นี่ครับ นี่ ที่นี่ก็สิเห็นเมรุเผาศพบ่ครับ ข้างหลัง เมรุเผาศพนะครับ เห็นแต่หลังคา นี่แหละ มื้อนั้นน้องปอมแปมมา เขาเจ้าก็เผาเลยครับ เผาศพ <laughs> ก็พากันมาไลฟ์สดเสย แต่ว่าก็ไลฟ์อยู่นาพุ้นนะครับ บ่ได้ไลฟ์อยู่แถวนี้นะครับ นาฮอดบังเอิญทางเข้าติดกันกับอันวัดเนาะ นี่ครับ ศาลาวัด วัดป่าบ้านหนองหญ้าปล้องนะครับ นี่ นี่แหละ ไปแฮงบ่ได้ เพราะว่ามันขี้ตม อันตรายต่อแบตเตอรี่นะครับผม แบตเตอรี่ แล้วก็มอเตอร์นะครับ เพราะว่ารถเฮาใส่มอเตอร์เด้ รถเฮาบ่ได้ใส่เครื่องยนต์เนาะ บ่ได้ใส่โซ่ นี่ เบิ่งติล่ะ ทางไปนา แถวนี้งามๆ เป็นตามีเห็ดบ่พี่น้อง เป็นตามีเห็ดบ่ โอ้ย ต้องใส่กล้องโกโปรแล้วเนี่ย ถ่ายแบบนี้ หาซื้อโกโปรมือสองบ่ นี่ หนองน้ำวัดด้วยนี่ครับ นี่หนองน้ำวัด หนองน้ำวัดนะครับผม นี่อยู่ข้างพอดี ปึ๊บ ไปลอยมาดินี่ <laughs> น้องเพชรเห็นบ่ได้ดินี่ เพชรเห็นนี่ โอ้ย ยากเลย เมื่อกี้นี่แม่น้องฟิล์มมาหาเห็ด เพิ่งสิกลับนะครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปหาโคกใด ได้อยู่พะนะว่า ได้อยู่ครับ นี่ โอ้ กะทางเข้ามาก็สิเป็นป่าอ้อย ป่าอ้อยนะครับ นี่ ป่าอ้อยฝั่งนี้ ก็สิมีป่าอ้อย ป่ายูคาลิปตัสเนาะ นี่แหละครับ ทางเข้ามาบ้าน เอ้ย ทางเข้ามานา <laughs> โอ้ย อิหยังกับบ้านนี่ สิเป็นประมาณนี้นะครับผม ถามว่าไกลคักบ่กะ 2 โลกว่านะครับพี่น้อง ไปกลับกะ 5 โลนะเนาะ ปริมาณในการใช้แบตเตอรี่กะ ตอนนี้ก็บ่ได้ลดจักขีดเลยนะครับผม ก็ยังเป็น 100% คือเก่าเนาะ ถ้ามันขี่มานานี่ก็สิได้ประมาณ 3-4 รอบเนาะ ไปกลับ ไปกลับนี่ 5 กิโล 3-4 รอบ ก็เหลือไว้ไปซื้อของซื้อหยังแหน่นะครับ นี่เด้ นี่เด้ ที่ผมว่าแกรนด์แคนยอนข้างหน้าผม <laughs> นี่เด้ เห็นงัวแล้ว เจอแล้ว ถึงแล้วนะครับผม เถียงนาฮอดดี้นะครับ ถึงแล้ว งัวน้อยพี่น้องครับ มาถึงแล้วนะครับผม โอเค พี่น้องเฮามาฮอดนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ไง ปูนเถียงนา โอ้ รถแมคโครก็มี เจ้ามาหยังบุนี่ นี่ โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปหน้าให้พี่น้องได้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้พาขับรถจากบ้านมานาใช้ระยะเวลาส่ำใด นี่แหละครับ ประมาณนี้ แล้วก็กินไฟเนาะ รถใช้ดีบ่ หรืออิหยังจั่งใดกะ พี่น้องก็ได้เบิ่งแล้วนะครับผม ประมาณนี้ มายากส่ำใดน้องป๋อมแปม รถใหญ่ก็เข้ามาได้นะครับ นี่รถใหญ่ รถหกล้อเข้ามาได้นะครับผม รถเก๋ง รถบ้านผมก็เข้ามาได้นะครับผม มาจอดนอนคือกันนะครับ เป็นลานครับ ไม่ใช่ลานกางเต็นท์นะครับ ลานนั่น ลานอิหยังเกาะ <laughs> ลานหญ้าให้งัวเนาะ เป๊ปซี่ว่าไง เป็นไงบ้างเป๊ปซี่ สวัสดีโคล่า เป๊ปซี่โคล่า สวัสดีครับ อีตาบ่อยู่บ่ พุ้นนกพี่น้องครับ นก นี่ นาฮอดดี้นะครับ ผู้ใดอยากมาเที่ยวเล่น มาหาฮอดดี้กะเชิญมาเล่นมาเที่ยวได้ เดี๋ยวฮอดพาขี่รถมาเล่นนะครับผม เนาะ หากอยากไปเที่ยวสถานที่ใกล้ๆบ้านกะ นี่ครับ วัดภูขาว วัดภูปอ วัดภูกุ้มข้าว วัดภูสิงห์เนาะ เดี๋ยวฮอดพาเลาะ คลิปนี้ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ครับ ถึงนาแล้ว โอเค บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม